คุณพลากรดุริยพันธ์ คุณประเสริฐยวงหิรัญ คุณนิพนธ์แก้วไสโพ คุณเบญญาภาพันนุช คุณพัศลีสังขวัฒนะ คุณคมพัฒน์เพียรสำลิด คุณสมทรงภูมิสวัสดิ์ คุณสุพัฒน์ลติพัฒนรบิน คุณนิเวศสุขจะ คุณศิวัฒน์จันทบูรณ์ คุณธนกรว่องประเสริฐ คุณวงจวบนก คุณพเยาว์เจริญสุข และคุณมาโน ครับ นะครับและ และต้องขอขอบสมาคมจะหยุด นะครับกิจกรรมในวันนี้และ เวลาถัดจากนี้ไปเป็นเรื่องของกิจกรรมกลุ่ม โดยจะดำดำเนินการโดยประธานรุ่นในการคัดเลือกรองประธานและคณะทำงานฝ่ายต่างๆนะครับทางสมาคมก็ต้องขอหยุดณบัดนี้นะครับขอขอบคุณครับ